สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ข้าวปุ้นน้ำยากะทิตีนไก่เด้อค่ะ
โอ้ยข้าวปุ้นน้ำยากะทิตีนไก่แล้วก็มีเลือดฉ่ำๆ
อืม ตอนเลือดชิม อืม
ฉ่ำหมูเด้ง
เฮ็ดแบบสดใหม่
ยับเข้ากันพี่น้อง
อันนี้ไปอุดหนุนพี่น้องมาด้วย พี่น้องเป็น FC ก็เลยซื้อมาอุดหนุน
ก็ว่าก็หูว่าพี่น้องเป็น FC
เขาบอกค่ะ
FC คือบ่แถมในหน้าอยู่
แถมอยู่ค่ะ
แต่ว่าแซ่บเลยค่ะ
หึ
อร่อย
แม่น
ก็ว่าคือหูว่าทำสดใหม่ทุกวัน
พอเห็นเพิ่นเฮ็ด แล้วก็มันก็ยังอุ่นอยู่ตอนที่ถือมา อืม ตีนไก่
ฉ่ำมากหมูเด้ง
อืม
อร่อยไหมคะหมูเด้ง
อร่อยค่ะหมูอ้วน
เดี๋ยวนี้ติดหมูเด้ง
อืม ข้อเสียของคน ใส่เหล็กแขวว่องก็คือ เวลากินหยังแม่นบ่แล้วแบบ อาหารชิ้นนั้นน่ะมันพอดีกับแขวที่มันว่องแม่นบ่แล้วมันก็สิดันกับเหล็กแล้วเหล็กมันก็สิงอ เข้าใจบ่
นู่นเล็กบ่งอแต่ลวดงอ
อันเดียวกัน
ลวดงอหัวหมอดัด
ลวดงอเพราะว่ากิน เคยกินเอ็นหมึกแล้วบัดทีเนี้ยมันก็เข้ากับ แขวว่องพอดีก็เลยแบบลวดก็เลยงอ
เป็นหยังหมุนก็ต้องถือดัดลวดตลอดเลย ถ้าถามว่าเจ็บบ่ก็ชิวๆนะคะ เจ็บแค่3วัน นอกนั้นก็กินได้ตามปกติ แต่ว่าจัดฟันมามื้อแรกพ่อดำให้กินหยังเลยไว้
หึ
จัดฟันมามื้อแรกพ่อดำให้กินหยังนะ
หมูกรอบหรือเปล่า กินหยัง ลืม
ต้มข้าวเปียก
อ๋อ
กับ ต้มโคล้งหรือเปล่า
อ๋อ แล้วก็ได้เห็น
อืม
โคตรทรมานแต่แบบมันอร่อยมากเลยพี่น้อง
รู้สึกว่ามื้อนั้นอร่อยที่สุดเลย
ขนาดน้องวุ้นรักในการกินน้องวุ้นยังแบบบ่สู้
ก็ตอนนั้นยังบ่ชินอะ
อืม คุณไก่ น้องวุ้นเคยเห็นเด็กน้อยนั่งรถเข็นบ่
เคย
แต่แบบอันนี้แบบเฒ่าทารกนั่งรถเข็นอะ
มันว่านั่งซาเล้งมากกว่า อายุส่ำใดถึงสิเอิ้นว่าเฒ่า
32ส่ำพ่อดำ 33
เส้นทางก็ว่าคือหลายแท้
อื้อหือ
นู่นว่ากินเส้นมันก็บ่ได้ยากนะคะ กินคราวเดียวมันก็เบิด เป็นหยังทางว่าคือต้องหลายด้วย
ก็น้องวุ้นมักไง น้องวูน้อง น้องวู
ค่ะครูไว้
น้องปลาบู
จริงๆตอนแรกก็ว่าอยากเป็นครูนะพี่น้อง ก็เลยเอิ้นครูวาย ผู้ใด FC หรือไอดอลหรือว่าก็เอิ้นครูวายได้นะคะ สานฝันให้เรา
อยากเป็นตำรวจแล้ว
อืม ฮะ
ผมไปถืกหยังมา หนูกัดบ่เวลานอน บอกแล้วอย่าหลับดึก
ไปตัดมาค่ะ ตัดเองแหละ จริงบ่ล่ะ
บางคนบ่รู้อาจจะเชื่อนะ
จริงๆน้องวุ้นนะแต่งตัวมาดถ้าบ่ติดว่าหน้าม้าเตอนะ แบบ ผู้สาวในโรงเรียนฮ้องกรี๊ดใส่ละ
กิดดา
อืม อืม
ทุกคนว่าน้องวุ้นน่ะคือไผ
หน้าคือหมูเด้ง ก็บ้านนี้มันจะเต้นเพลงหมูเด้ง เพราะตอนนี้นุ่นมักหมูเด้ง
หมูเด้งคือหมูหรือคือหมา
สัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นฮิปโปแคระค่ะ
ผิด หมูเด้งคือหมูเด้ง เป็นหมู หมูเด้งเป็นหมู ขอร้อง
หมูเด้งนี่เป็นฮิปโปแคระ
หมูเด้งเป็นหมู
ที่หุ่นหมายถึง
บ่ ที่เอื้อยเว้า
ว่าคือกินน้อยแท้
หึ
อิ่มยังเนี่ย
อิ่มแล้วค่ะ
ค่ะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก Channel Channel นำเด้อค่ะ
และพี่น้องคนใดที่สนใจ
ไป เลย
สินค้าของช่องเราเด้อค่ะ ก็สิมีไข่ลูกเป็ด แคบหมู ส้มตีนงัว ส้มตีนหมู แล้วก็น่องงัว น่องควายเด้อค่ะ มีหน่อไม้นำเด้อค่ะพี่น้อง
อุ้ย
แมงแคงก็มี
หน่อไม้ทางของเอื้อว่าเป็นอะไรคะ
มีอึ่งนำ
หน่อไม้ของเอื้อว่าเป็นอะไรคะ
เป็นขะแนงค่ะ
โหมีบ้องให้ไหมคะ
มีค่ะ
แท้นะ
หึ
อาลีบะ
แม่น
หรอ
แม่น
แท้ติ
แม่น
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นขะแนงหน่อไม้
แล้วอึ่งนี่เป็นอึ่งอะไรคะ
อึ่ง อึ่งอ่างไง
มีไข่บ่หรือบ่มีอะ
มีค่ะ
เน้นๆไหมคะ
เน้นเน้นค่ะ
อ๋อค่ะพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อค่ะ
ถ้าสมมุติว่าบ่มีคนตอบเลยต้องเฮ็ดแนวใด
โทรเลยค่ะพี่น้อง หิวทันใจ
เบอร์
ใต้คอมเมนต์ค่ะ
อืม ค่ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ